ต้องดูอย่างฉันเนี่ย
ไหนหล่อนได้เลยจ้าซองอ่ะ
นี่ไงฉันได้มา
โหหล่อนก็ได้เนาะแต่ฉันก็ได้เหมือนกันนะยา
นี่ไงของเสี่ยโรงงานน้ำปลานะหล่อน
อันนี้ก็ของเสียโรงงานแมงกุจิอบเนยได้เย็นหล่อน
โอ้ยจุจีมันกินขี้ควาย
เย้ยจะพูดดีไป
ฉันว่าเอาซองแต้เอี่ยมมาแลกกันดีกว่า
โรงงานน้ำปลา หล่อนได้มาเยอะจริงเปล่าเนี่ย
เยอะสิเสี่ยฉันยังมีเงินเป็นพันล้าน
อ้าว
โอ้ยอีเศรษฐีใหญ่ อีเศรษฐี โรงงานโรงจุจีอบเนย